ไปแล้ว
ไป
อย่ายืน
ไป
นานแล้วไม่ได้
ไปลูกไปจะกลับบ้านก่อนเนาะ
ไปกับใครไปกับแม่เปล่า
จะ ไปจะไปกับย่าเดี๋ยวขี่ตามกลับไป
เอาแม่ให้ไปกับหนูดิ ไม่เอาให้ไปกับ
แม่ไปก็แม่แค่นี้จ้าอย่างนี้
ไม่เอาให้ไปกับหนู
เอาเถอะปล่อยย่าแล้วแต่
เอ๊ะจะเอามันไปด้วยเอา
เดี๋ยวมาถามมันไม่
เอาไปเอา
ร้อน
เอาให้ย่าไปก็ได้แล้วขี่ตามกันไป
ไม่เอา โห
แม่พันนี้
ให้ไปกับย่าก็ได้ให้ขี่ตามกันไปย่ามีที่บัง
แม่นี้พันนี้
พี่ไม่ทิ้งรถไกลเราตามกันไปน่ะ
งั้นแม่นำหน้าหนูไป
เออ มีถ่ายอีกก่อน
ทำไม
ไปค่อยๆนะ
ยา
เดี๋ยวพ่อขี่ตามไปนี่อีกคันนึง
ยาแล้วยา
ยาเดี๋ยวเอาใส่ใต้เบาะหนูไป
ย่าเดี๋ยวผมมาไปเอง อืม
หัวเราะเฉย
อืม
ลงมา
อ๋อเดี๋ยวคืนหาหมอ
ก่อน
เอ๊ะ
<chuckles> หาเลือกไป
อาจจะเอ๊ะเดี๋ยวที่อย่างนี้แล้วหัวเราะ
เอ๊ะ อืม ดีขึ้นแล้ว อ่ะหัวฝนนะเนี่ย ไป
พาจะไปชน
เดี๋ยวค่อยๆไป ไอ้เดี๋ยวเราขี่ตามกันไปตามตูด อย่าก้มก่อนไม่เป็นไร
แม่ แม่ แม่เดี๋ยวหนูขี่ตามตูดไป
เอาอย่าหนูขี่ตามตูด
แม่เอาลูกขึ้นเลย
อืม
เอาแม่ไปนั่งก่อนมาเดี๋ยวหนูส่งให้เอาแม่ไปนั่งก่อนเดี๋ยวส่งให้
นี่อะไรอย่างนี้อ่ะ เก็บไปนะ
อ้าว
เอ้า
อืม ไป
เป็นตังแค่ตรง
โอ้โอ้โอ้หนวดอย่าไปเดี๋ยวไปกับพี่
ตัง
เดี๋ยวไปแม่
ไป
ตกก่อน
อะไรอ่ะ
ไปถึงมันตกยากตัง
เดี๋ยวตัง
<chuckles>
มันก็เจอ
ค่อยๆ
อู้อู้
โอ้ ใครวะเดี๋ยวเขาขี่ตามไปนะเตะ <chuckles>
ทีนี้เรายิ้ม
เก่งแล้วเก่งแล้วเนาะไม่ตัวไม่เป็นไข้แล้วเนี่ย
60เลย
อืม อ่ะ
ใช่ป่ะ
ค่อยๆไม่มีแล้ว
หมอแหวะตูดนิดเดียวร้องไห้
เจ็บตูด
เอา
เดี๋ยว
ยายัดเนาะ
เขามีไม่เขามียาทาเขาไม่ยัด เขาให้ยาทามา
อ่า
แล้วยายัดให้ไหม
ไม่ให้
เออ ไป
ยัดไม่ได้
เดี๋ยว
เออค่อยๆค่อยๆย่าค่อยๆนะ
เอ้า ยายัดมีแต่ยาทายเขาบอก
อืม
อะไรวะว่ามันยังไง
<laughs>
เอา ตานั่งได้ไหมนะ
อืม อ่ะ
เออ
อืม ค่อยๆ ไปกับตา
ไม่ให้มันนั่งดูวงดูวิวมั่งเอออย่างนั้นเนี่ย
เดี๋ยวพ่อขี่ตามไปลูก เนาะ
<laughs> ทำเป็นยิ้ม
<chuckles>
ผ้าเดี๋ยวผ้าจะพันล้อรถ
ค่อยๆลูก อืม
อัน
อ้าว
ไปค่อยๆมา
ไป
ไป